รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆที่ผมลงใหม่นะครับขอบพระคุณมากๆครับ ครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่า ดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณ30วันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
มีลูกค้าหลายๆท่านนะครับที่เข้ามาถามผมว่าอาจารย์ดวงพิชัยสงครามเนี่ย ดียังไงนะครับก็เอาอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวผมอธิบายสั้นๆนะครับดวงพิชัยสงครามให้เรานึกถึงนะครับพ่อแม่พี่น้องกัลยาณมิตรที่ดีคือคนที่รักเรามากๆแล้วกันเนาะคอยประคับประคองตอนช่วงที่ดวงเราดีท่านก็คอยเสริมให้ดีขึ้นตอนช่วงที่เราดวงตกก็คอยประคับประคองทำให้ตัวเราเองเนี่ยผ่านพ้นอุปสรรคไปได้โดยปริหารอยู่เนืองๆแต่เราก็ต้องบูชาท่านด้วยนะครับท่านจะอยู่กับเราตอนที่เราไม่ว่าจะสุขหรือไม่ว่าตอนที่เราจะทุกข์ท่านก็จะอยู่กับเราตลอดให้นึกถึงสภาพอย่างนี้นะฮะแล้วทำครั้งเดียวเนี่ยก็อยู่กับเราไปตลอดชีวิตนะครับก็ถือว่าให้คุณกับดวงชะตาเนี่ย มากเลยนะฮะบางคนมีกำลังทรัพย์นะครับแต่ขาดศรัทธาก็ไม่ได้ทำบางคนเนี่ยมีศรัทธามากแต่ก็ขาดกำลังทรัพย์ก็ไม่ได้ทำนะฮะก็มีแต่คนที่มีทั้งกำลังทรัพย์และก็มีศรัทธาถึงจะมีโอกาสได้ทำนะและยิ่งถ้าเป็นสมัยก่อนยิ่งหนักเลยมีทั้งศรัทธามีทั้งกำลังทรัพย์แต่หาคนทำให้ไม่ได้นะครับผมนะ แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีกุมภ์ประจำเดือนกรกฎาคมนะครับเดี๋ยวเราจะพูดในเรื่องของปัญหาอุปสรรคสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับนะท่านใด FC ท่านใดเข้ามาครั้งแรกก็อาจจะมีความรู้สึกโอ้โหอาจารย์ทำไมพูดร้ายจังเลยนะก็ต้องชี้แจงว่าผมเอามาจากภพเรือนอริมรณะวินาศซึ่งมันเป็นภพเรือนไม่ดีอยู่แล้วนะครับถ้าไปสัมพันธ์ดาวไหนก็จะทำให้ดาวนั้นพังนะครับนะก็ถ้าท่านใดไม่สบายใจยังไงกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับนะเอาละเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับนะ ดาวประจำตัวแล้วกันนะก็คือดาวพระราหูตอนนี้ก็ต้องบอกว่าดาวต่างๆเนี่ยออกไปจากท่านแล้วทำให้ชาวราศีกุมเนี่ยจากที่มีความเครียดวิตกกังวลในเรื่องต่างๆเนี่ยลดน้อยถอยลงไปมากเลยนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับดาวเจ้าเรือน อลิก่อนนะครับนะดาวเจ้าเรือนอลิเนี่ยก็คือดาวจันทร์นะแต่ว่าดาวจันทร์เดินไวเดี๋ยวเราดูซิว่าดาวไหนที่เข้ามาอยู่ ดาวที่เข้ามาอยู่เนี่ยก็ต้องบอกว่าโอ้โห เข้ามาทั้งหมด4ดวงนะในช่วงของวันที่1นะครับนะ ไปจนถึงวันที่19ก่อนนะครับนะดาวที่เข้ามาอยู่ในเรือนอลิสำหรับชาวราศีกุมเนี่ยก็คือดาวพระอังคารนะซึ่งเป็นเจ้าเรือนสหชะอลิแน่นอนนะครับอาจจะมีปัญหากับพี่น้องหรือคนสนิทหรือคนใกล้ชิดนะครับหรือคนที่เรามีความรู้สึกว่าคบกันมานานอาจจะมีความไม่เข้าใจกันในช่วงนี้นะก็อยากจะระมัดระวังยิ่งถ้าเกี่ยวกับในเรื่องของการงานด้วยแล้วเนี่ยนะครับคุณมีเกณฑ์ที่จะผิดใจกับเพื่อนร่วมงานได้มากที่สุดเลยนะเพราะดาวอังคารเองก็มาจากเจ้าเรือนสหชะด้วยนะครับอันนี้ต้องให้ระมัดระวังไว้นิดนึงนะแล้วต้องระมัดระวังอีกเรื่องนึงนะครับก็คือดาวพระศุกร์ ดาวพระศุกร์เนี่ยมาจากเจ้าเรือนพันธุเนาะเขาเรียกว่าพันธุวิ่งเข้ามาอยู่ในเรือนอริตอนนี้มีแต่เรื่องซ่อมนู่นซ่อมนี่ของในบ้าน ชำรุดนะหรือมีเรื่องปวดหัวเกี่ยวเรื่องของกิจการงานบ้านอาคารบ้านเรือนที่ดินโอ้โหหลายอย่างนะครับไอ้ตรงเนี้ยก็อยากจะให้ระมัดระวังนิดนึงแล้วส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะบางครั้งถ้ามันเกิดเรื่องขึ้นมาเนี่ยมันมักที่จะเกิดมาจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะครับนะอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่หัวหน้างานที่แบบมาขอความช่วยเหลืออะไรต่างๆนะบางทีเราปฏิเสธไม่ถูกไม่ได้เพราะว่าดาวศุภะเราเนี่ยก็ไปอยู่ในเรือนของอรินะแต่ว่าถึงนะครับถึงแค่วันที่19เอง1ถึง19นะหลังวันที่20ดีแล้วเพราะดาวจะย้ายแล้ว ดาวจะย้ายมาตรงนี้แล้วนะครับนะก็ตรงนี้ต้องบอกว่าเนื่องจากว่ามีดาวพระเสาร์ตึงไว้ตรงนี้นะ คือท่านเป็นเจ้าเรือนวินาศอยู่แล้วไงดาวไหนเข้ามาในราศีกรกฎเนี่ยย่อมส่งผลกระแสถึงความวินาศ นะครับที่แปลว่าเสียหายนะครับนะแล้วก็จะแปลว่าล้มละลายด้วยนะแล้วดาวที่มาอยู่ในเรือนอริตรงนี้มันก็เป็นเรื่องของอุปสรรคเหนื่อยยากอยู่แล้วนะนั่นหมายถึงว่าชาวราศีกุมเนี่ยไม่ว่าจะอะไรยังไงช่วงนี้คุณจะต้อง1ถึง19เนี่ยต้องระมัดระวังพอสมควรนะครับเกี่ยวกับความหมายภพเรือนนี้นะหลังจากนั้นก็ต้องบอกว่านะหลังจากวันที่20นะมีมาอีกนะมีดาวพระอาทิตย์เข้ามานะครับดาวพระอาทิตย์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนคู่ครองอยู่แล้วและหลังจากวันที่17กรกฎาคมเป็นต้นไปนะครับนะ คือดาวพระอาทิตย์เนี่ยท่านจะเข้ามาตอนตี 2:28 นั่นก็หมายความว่าปัตตานีไปอยู่ในอรินะแล้วก็เด่นกับดาวเจ้าเรือนวินาศเนี่ยช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณตัดสินใจนะครับบางเรื่องบางราวเด็ดขาดนะเกี่ยวเรื่องของคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาหรือคู่ครองหรือแม้แต่แฟนนะบางทีเนี่ยคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยคบมาตั้งนานทำไมไม่เข้าใจกันเลยนู่นนี่นั่นแล้วก็ทำให้มีปัญหากันได้เพราะว่าอิทธิพลของดวงดาวณตอนนี้อย่างที่ผมบอกปัตตานีไปอริเนี่ยมันแปลว่าเกิดความลำบากเหนื่อยยากหนี้สินหรืออึดอัดใจที่มีสาเหตุมาจาก คู่หุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญาหรือแฟนก็ได้นะครับและยังเล็งกับดาวเจ้าเรือนวินาศเนี่ยคำว่าวินาศเป็นเกษตรนั่นหมายถึงว่าเราเองอยากจะอยู่ในจุดที่แบบไม่ทนแล้วหาสิ่งที่ดีที่สุดกับตัวเราบางท่านเนี่ยพอดาวเข้าวินาศเป็นเกษตรเนี่ยอะไรที่เป็นภาระหรืออะไรที่มันทำให้เรารู้สึกแย่เนี่ยเราจะตัดได้มันจะเป็นลักษณะประมาณนั้นเลยนะจากที่เคยเลื้อรังเลื้อรังเลื้อรังมาเนี่ยพอดาวไปเงี้ยมันมีการตัดสินใจได้นะครับยังไงก็แล้วแต่ขอให้มีสติในการดำเนินชีวิตก็จะไม่มีอะไรเพราะว่าผมยังเชื่อว่าดาวพฤหัสนะครับที่ทับลักษณ์ชาวราศีกุมเนี่ยตัวนี้เป็นดาวปัญญาที่จะบ่งบอกให้ปัญหาทุกอย่างเนี่ยแก้ไขด้วยเหตุและผลนะครับนะและดูความเป็นจริงนะครับนะอะไรประมาณนี้นะก็จะช่วยได้นะครับนะเอาละอีกดาวหนึ่งเนี่ยก็คือดาวพระพุธ นะครับดาวพระพุธเองเนี่ยเข้ามาเอี่ยวด้วยนะครับดาวพระพุธเป็นเจ้าเรือนปุตตะนะก็ระวังเรื่องของบุตรบริวารลูกน้องความคึกคะนองการเสี่ยงโชคนะครับอะไรต่างๆต้องระมัดระวัง กันเลยนะถ้าท่านใดเนี่ยมีปัญหาบางคนมีปัญหาเกี่ยวเรื่องของการชู้สาวได้ด้วยนะเหตุผลง่ายๆเลยดาวเจ้าเรือนคู่ครองกุมกับดาวเจ้าเรือนปุตตะปุตตะก็แปลว่าอนุภรรยาเนาะครับนะดาวพระอาทิตย์ก็แปลว่าคู่ครองพอไปอยู่ในเรือนอริแปลว่าจับได้เฮ้ยจับได้ซุกซ่อนมานานนะบางคนมีบ้านเล็กบ้านน้อยซุกซ่อนอ้าวแจ็คพอตกันในช่วงนี้ขึ้นมานะก็ต้องระมัดระวังสำหรับท่านที่นะเป็นสาเหตุที่ทำให้ชีวิตคู่มีปัญหานะครับยังไงผมก็อยากให้คุณนึกถึงลูกเต้านะครับนะคนที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับคุณมาอย่างยาวนานนะฮะบางครั้งความสนุกชั่วครู่ชั่วยาวอาจจะทำให้วิถีชีวิตของเรามีปัญหานะครับได้เหมือนกันนะครับก็ ขอให้ดำเนินชีวิตด้วย เขาเรียกสติละกันนะตรงนี้นะเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะไป เขาเรียกว่าแทรกแซงกรรมของแต่ละคนได้เนื่องจากมันเป็นกรรมนะครับที่ผูกกันมานะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ นะครับ เรือนดาวเจ้าเรือน มรณะเนาะนะครับดาวเจ้าเรือนมรณะดาวเจ้าเรือนมรณะเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นดาวพระพุธ นะเอาละดาวพระพุธเนี่ยนะครับก่อนหน้านั้นท่านวันที่2นะจนถึงวันที่10อะไรในราศีเมถุนนะ เขาเรียกว่ามรณะเป็นปุตตะอันนี้เป็นการที่บ่งบอกเลยถึงในเรื่องของ ความคึกคะนองการอยากลองอยากเสี่ยงถ้าเป็นวัยรุ่นเนี่ยก็เป็นช่วงที่เราอยากจะลองสิ่งเสพติดหรือสิ่งที่มันไม่ดีนะก็อย่าไปคึกคะนองเกี่ยวเรื่องอย่างนั้นเลยนะครับหรือบางคนเนี่ยความประมาทนะชวนไปทำนู่นทำนี่ไปที่มันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะต้องระมัดระวังนะใครเป็นบุตร ใครเป็นพ่อคุณพ่อคุณแม่ก็เตือนลูกเตือนหลานนิดนึงนะครับเพราะว่ามรณะปุตตะเนี่ยเขาเรียกมันเกิดจากความคึกคะนองหรือความอยากลองอยากรู้อะไรประมาณนี้นะครับสำหรับผู้ชายก็โอเคก็ตามเรื่องตามราวแต่ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยโอ้โหถ้าคนไหนมีลูกหลานเป็นผู้หญิงนี่น่ากลัวพอสมควรนะเวลามรณะไปปุตตะเนี่ยคือถ้าเกิดบางทีลูกผู้หญิงตะเลิดแล้วมันตะเลิดเลยนะครับอันนี้ก็เห็นหลายคน <laughs> นะยังไงก็เอาใจช่วยนะครับนะครับ หลังจากนั้นนะครับนะดาว ก็ยังกุมกับนี้ด้วยนะดาวพระอาทิตย์ด้วยนะครับมรณะกุมกับดาวเจ้าเรือน พระอาทิตย์ไอ้ตรงนี้เป็นการย้ำเลยนะเกี่ยวในเรื่องของความสัมพันธ์ในครอบครัวนะคู่รักหรือแฟนเนี่ยเกี่ยวในเรื่องของมือที่3อะไรเนี่ยเข้ามาย้ำอีกหนึ่งส่วนนะครับอันนะก็อยากจะให้ระมัดระวังนะครับกันไว้นิดนึงนะครับนะอ่ะนะฮะก็ ต่อไปเนี่ยก็ย้ายเข้ามานะดาวเจ้าเรือนมรณะเนี่ยย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนของอรินะโอเคคำว่ามรณะไปอยู่ในเรือนอริเนี่ยถ้าเราอ่านในมุมดีแปลว่าตัวเราเองเนี่ยเป็นคนที่ระมัดระวังตัวขึ้นทำอะไรก็ คิดหน้าคิดหลังอันนี้ก็จะช่วยได้ทำให้สิ่งต่างๆที่มันดูแล้วมันจะแย่ๆนะมันสามารถผ่านพ้นไปได้นะด้วยมรณะไปอรินะครับแต่ก็อย่างว่านะมรณะยังกุมกับดาวเจ้าเรือนปัตตนิยังไงในเรื่องของปัญหาต่างๆที่เกี่ยวเรื่องของความเข้าใจยังไงทำความเข้าใจกันดีๆนะครับเกี่ยวชีวิตคู่อะไรต่างๆนะครับมันก็จะทำให้เราโอเคขึ้นนะฮะซึ่งก่อนหน้านั้นก็ต้องบอกว่าตอนนี้ชาวราศีกุมเนี่ยดาวไปอยู่ในเรือนของพันธุนั่นหมายถึงว่าคุณแคร์เรื่องของสถาบันครอบครัวอยู่แล้วแต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยดาวมันมารุมมาตุ้มกันอยู่ในเรือนพันธุก็ทำให้เซเซกันแล้วมาพักหนึ่งนะแล้วก็ทำใจหรือปรับความเข้าใจกันดีขึ้นแล้วเนี่ยก็ยังมาโดนระลอกนี้อีกหนึ่งระลอกก็อยากจะให้อดทนกันนะเดี๋ยวพอดาวมันผ่านไปเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันก็นะครับจะดีขึ้นนะเพราะว่าดาวเดินแค่หลักเดือนเองนะครับพยายามนิดนึงนะฮะก็จะสามารถที่จะนะครับผ่านพ้นเรื่องต่างๆไปได้นะครับก็เอาใจช่วยทุกท่านเลยเอาละต่อไปเดี๋ยวเรามาดูดาวเจ้าเรือนวินาศดาวเจ้าเรือนวินาศเนี่ยนะครับก็คือดาวพระเสาร์ นะครับเวลาดาววินาศเนี่ยเป็นเกษตรเนี่ยเขาเรียกว่าความวินาศหายไปความวินาศหายอย่างที่ผมบอกเนี่ยด้วยดาวพระเสาร์ที่เป็นวินาศเกษตรและดาวพฤหัสที่กุมแล้วผมว่าปัญหาทุกอย่างของชาวราศีกุมเนี่ยแก้ด้วยสติ เมตตาอดทนโอ้โหหลายๆอย่างนะก็สามารถจะแก้ได้แหละเพราะว่ายังไงพฤหัสกุมลัคนาเนี่ยผมมองว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยสามารถแก้ด้วยสตินะครับนะแล้วก็ยังไงก็ เขาเรียกว่าความเห็นอกเห็นใจกันด้วยนะครับนะอะไรประมาณนี้แล้ววินาศเนี่ยอย่างที่ผมบอกดาวเจ้าเรือนวินาศเล็งกับดาวตั้ง1 2 3 4 ดวงเนี่ยปัญหามันย่อมเกิดขึ้นแน่นอนนะครับนะเราก็พยายามแก้วิธีละเปาะๆนะอย่างที่ผมจะบอกเสมอว่าสติปล่อยวาง นะครับเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเรามันเกินความ อะไรอ่ะ ที่เราจะทำได้อ่ะ ที่เราจะทำได้มันเป็นปัญหาที่คนอื่นมาทำให้เราอ่ะและเราแก้อะไรไม่ได้เราก็แก้ด้วยที่จิตของเราเนี่ยให้มันดีที่สุดนะครับนะปล่อยวางให้มันดีที่สุดนะมันก็จะได้แบบไม่ทุกข์นะครับบางทีเราจิตไปใส่กับเรื่องบางเรื่องที่เราไม่สามารถแก้ไขอะไรได้เนี่ยมันก็จะไปทำให้เราจมแต่กองทุกข์นะอันนี้ก็อยากจะฝากไว้เป็นสตินะครับนะให้ชวนคิดนิดนึงนะครับผมเอาละนะก็นะครับสำหรับชาวราศีกุมนะครับนะก็อยู่ในช่วงที่ดาวกองอยู่ในเรือนของ ภพเสีย นะครับเยอะอยู่นะครับก็อยากจะให้ระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับก็เอาใจช่วยด้วยนะฮะหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับนะทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อมีเจตนานะครับดีนะ <laughs> นะครับก็ท่านใดถูกอกถูกใจก็ขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดเลข3กดเลข5กดเลข9ให้ผมหน่อยเป็นกำลังใจนิดนึงเพราะช่องเหมือนจะถูกปิดกั้นยังไงปิดการมองเห็นคนดูเป็นคนติดตาม110,000นะคนดูแค่หลักร้อยเอง 200-300 คนเนี่ยโอ้ยนะเครียดเลยนะฮะนะอ่ะยังไงก็กราบขอบคุณทุกท่านนะครับผมเกตุ9ฮินดูทารอทสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับฝากประชาสัมพันธ์สำหรับผู้ที่สนใจรองเท้าคัชชูนะครับก็จะมีเบอร์ตั้งแต่39ไปจนถึงเบอร์45นะครับส่งฟรีทั่วประเทศนะครับในราคา399 บาทสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถติดต่อมาที่เบอร์ผมได้นะครับครับสวัสดีครับ